ชีวิตแสงทองเมื่อเริ่มเฉิดฉาย ยิ่งมีความหมาย
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยินดีมากเลยนะคะเป็นวันที่รามคำแหงมีอายุครบรอบ 51 ปีในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าของรามคำแหงนะคะ มีความภาคภูมิใจมากกับ วิชาการที่รามคำแหงได้มอบให้กับตัวเรานะคะซึ่งเราสามารถที่เอาไปใช้ต่อยอดในการที่จะดำรงชีวิตหรือว่าในการที่จะรับราชการโดยอาชีพรับราชการเนี่ยนะคะมันก็จะต้องมีความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมคะ การศึกษาเนี่ยเป็นการสร้างอนาคตและการเปลี่ยนแปลงอนาคตจริงๆนะคะตอนที่สมัยจบปริญญาตรีเนี่ยเวลาเราจะก้าวหน้าต่อไปเนี่ยเขาจะกำหนดหลักเกณฑ์ว่าอย่างไงคุณต้องศึกษาต่อเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ความสามารถเราก็พยายามขวนขวายนะคะได้มาโอกาสมาเรียนระดับปริญญาโทของรามคำแหงที่เอามาเปิดให้บริการในภูมิภาคที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็เราเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ น่าจะเป็น20กว่าปีแล้วนะคะที่จบมาในระดับปริญญาโทนะคะแล้วก็ยังย้อนรำลึกถึงว่าถ้าเราไม่เรียนตอนนั้นนะคะเราคิดว่าอนาคตก็คงจะแบบไม่สดใสเหมือนอย่างทุกวันนี้นะคะที่อยู่ได้อนาคตที่สะดวกสบายเพราะว่าความรู้ที่เราได้รับจากรามคำแหงเนี่ยเราเอามาปรับใช้ในการดำรงชีวิตแล้วนอกจากนั้นหลังจากเกษียณแล้วเรายังได้ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์นะคะแล้วก็เรายังมีการเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราได้จากรามคำแหงเนี่ยให้กับเด็กๆรุ่นน้องเพื่อที่เขาจะได้ใส่ใจกับการศึกษาเราคิดว่าการศึกษาเนี่ยสร้างอนาคตนะคะอยากให้เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยได้รับการศึกษาเรียนได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะการเรียนไม่มีการสายไม่มีการแก่เกินเรียนนะคะเราอายุเท่าไหร่เรามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็ได้มาศึกษาเราเรียนนะคะรามคำแหง ให้อะไรต่างๆกับพวกเราได้เยอะเลยแล้วก็ในขณะนี้คนที่เป็นคนผู้บริหารบ้านเมืองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากรามคำแหง ตัวเราก็มาจากรามคำแหง เราได้อนาคตที่สดใสเราก็ได้จากรามคำแหงนะคะขอบคุณรามคำแหงมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเสียงเกริกไกร ตามรอยพ่อคุณ
สวัสดีค่ะดิฉันพันทิพย์ชัยชนะค่ะ เป็นศิษย์เก่าปริญญาโทรามคำแหง รุ่นหนึ่งของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็หลังจากที่เราจบปริญญาโทรามคำแหงนะคะ ปี 2544 นะคะเป็นต้นมานะคะ ก็ ของเราเป็นรุ่นแรกก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นบุกเบิกตั้งแต่ยังไม่มีห้องน้ำนะคะก็เราก็โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยเดินทางมาไกลนะคะมาจากอำเภอแม่สอดเลยนะคะที่มาเรียนที่นี่นะคะก็มีเส้นทางการเดินทางก็ลำบากนะคะหลังจากนั้นนะคะที่จบไปก็ได้ใช้วิชาความรู้ไปในเรื่องของทางการเมืองนะคะได้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะหลังจากนั้นก็ได้นำเอาความยากลำบากที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการเดินทางมาเรียนนะคะเป็น ตัวที่ผลักดันก่อกำเนิดให้เกิด รามคำแหงสาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นขึ้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะโดยได้เชื่อมโยงประสานงานกับท่านอาจารย์ดร.ทิพาพรพิมพิสุทธิ์นะคะก็ไปเปิดแล้วก็ทำการเรียนการสอนที่แม่สอดมา7รุ่นนะคะซึ่งเราเข้าใจในเรื่องของการศึกษาว่ามีความสำคัญนะคะกับ บุคลากรในองค์กรต่างๆนะคะแล้วก็ผู้ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาเรียนที่สุโขทัยได้นะคะเราจึง นำเอาการศึกษาเนี่ยเข้าไปสู่ชุมชนนะคะให้โอกาสกับพี่น้องในชุมชนโดยเฉพาะด้าน5อำเภอชายแดนของจังหวัดตากค่ะก็ได้มีโอกาสได้เรียนนะคะทั้งผู้บริหารท้องถิ่นนะคะแล้วก็ บุคลากรต่างๆก็ได้มีโอกาสร่ำเรียนนะคะก็ ถือได้ว่า สถาบันการศึกษารามคำแหงซึ่งเป็นองค์กรเปิดเป็นสถาบันเปิดนะคะให้โอกาสกับคนทั้งประเทศนะคะได้มีโอกาสได้เรียนนะคะได้มีโอกาสได้สร้างความก้าวหน้าในทางอาชีพนะคะสมกับสโลแกนที่ว่าเปลวเทียนให้แสงและรามคำแหงให้ทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเสียงเกริกไกร ตามรอยพ่อคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกวรรณเกียรติไพบูลย์นักศึกษา รามคำแหงรุ่นที่1คณะรัฐศาสตร์ปริญญาโทค่ะ รู้สึกวันนี้มีความรู้สึกว่า ปลื้มปิติมากที่ได้มาเข้ามาในรั้วรามคำแหง เหมือนบ้านของเราที่เรากลับมาสู่บ้านของเราอีกครั้งหนึ่ง ในวันครบรอบ 51 ปีของรามคำแหงนี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก อาจารย์ปริญญาซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานที่ สาขาวิทยาบริการสุโขทัยที่นี่ ซึ่งคุณปริญญาเนี่ยเป็นเพื่อนนักเรียนที่เรานักศึกษาที่เราเรียนด้วยกัน ตอนปริญญาโท และ ในช่วงนั้นได้มีอธิการบดี ท่านรังสรรค์ที่เป็นผู้ บุกเบิกที่ก่อตั้งสถานศึกษาแห่งนี้มา เราได้รับโอกาสที่ดีจากมหาวิทยาลัย เพราะอาจารย์รังสรรค์ที่ให้แสงเทียนแก่เรา หลังจากนั้นอาจารย์รังสรรค์ได้เคยบอกว่า ถ้าเราเข้ามาเป็นลูกรามแล้วพ่อขุนรามแล้ว เราจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเราจะรักและเราจะผูกพัน จากคำตรงนี้นอกจากที่ได้เรียน คณะรัฐศาสตร์ปริญญาโทแล้ว ดิฉันได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่ ท่านอาจารย์รังสรรค์ได้เคยกล่าวไว้จริงๆค่ะ ดิฉันกลับเข้ามาเรียน นิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์ปริญญาตรีเป็นรุ่นที่1อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับ รามคำแหงเนี่ยมีความผูกพันกับจิตใจและอาชีพของดิฉันมาก หลังที่ได้จบไปแล้วก็ไปเรียน เนติบัณฑิตต่อแต่ก็ยังไม่สำเร็จเนื่องจากว่าได้รับตำแหน่งที่ต้องเข้าไปใช้วิชาความรู้ของนิติกรของนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ที่กรมสรรพสามิตต่อไป หลังจากนั้นได้นำวิชาความรู้ทั้งสองวิชา ของ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ไปทำงานที่เป็นอาชีพ ที่เราได้ เป็นอาชีพหลักของเรา ได้ไปทำงานได้ผลสำเร็จได้เจริญก้าวหน้าเพราะทั้งสองวิชานี้ ให้เราได้ไปทำประโยชน์ให้กับกรมสรรพสามิตและผู้ประกอบการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดเก็บภาษีและการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดพรบสรรพสามิตทุกพรบ มีความรู้สึก เป็นบุญคุณกับตัวดิฉันมากกับครอบครัวที่เราได้เจริญก้าวหน้าจนถึงชีวิตการที่ ได้เกษียณ จากกรมสรรพสามิต และได้กลับมาอยู่บ้านของตัวเองที่จังหวัดตากจนถึงปัจจุบัน มีความประทับใจมากค่ะที่เราได้กลับมาอยู่บ้านเราอีกครั้งหนึ่งที่กลับเข้ามาสู่รั้วรามคำแหง ภาคภูมิใจมากค่ะคิดถึงอาจารย์ทุกๆท่าน คิดถึงสถานที่ที่เราได้เรียนที่เราได้เคยมาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันที่บอกว่าเราเป็นรุ่นที่บุกเบิกจริงๆค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณรามคำแหงเหมือนอย่างที่ ว่าคำกล่าวที่ว่า รามคำแหง เปลวเทียนให้แสงรามคำแหง ให้ทางค่ะ ขอบคุณนะคะที่ ให้ความดีๆแก่ชีวิตดิฉันขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หนุนนำจิตใจ ให้ไทย
ครับสวัสดีครับผมนายยันยงศรีตะวัน ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญของกระทรวงสาธารณสุข ผมก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ เรียนจบคณะนิติศาสตร์ แล้วก็เรียนจบคณะรัฐศาสตร์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ใน คณะสื่อสารมวลชนนะครับ ที่อยากจะเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพราะว่าที่แห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยเปิดแล้วก็ให้โอกาสกับทุกคน เพื่อการเรียนรู้เพื่อคุณภาพชีวิตของตัวเองเพื่อยกระดับของตัวเองนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากทุกๆท่านว่าการศึกษาตลอดชีวิตไม่มีใครที่จะแก่เกินเรียนนะครับผมยันยงศรีตะวันก็ทุกวันนี้ ก็ ยังเรียนอยู่นะครับยังเรียนอยู่เพราะว่าการศึกษาช่วย ให้เราได้มีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้วิชาความรู้ในการที่จะ พาชีวิตให้รอดในสังคมปัจจุบันนะครับเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง ดังนั้นฝากทุกๆคนนะครับว่าณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จะเป็นแหล่งที่ เราได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของเราด้วยนะครับยกระดับการศึกษาให้กับตัวเองด้วยจึงขอเชิญชวนให้ทุกคนนะครับได้มาเรียนณมหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งนี้ครับยินดีครับ
ซึ่งเป็นความหวัง เป็นพลังกำลังของชาติสืบมา เราตั้ง ปณิธานเถิดนา